เอามาที่นี่
เขาไปนั่นน้ำไผ่สิ
<laughs>
ผมไม่เนี่ยจ้ะ
เอาสีนี่ละมาที่นี่คักมาที่นี่ นี่คือการย้อมผมครั้งที่สองครับของยายทองเหรียญ มัดเดอย่างใส่ กระเป๋าตังคนมือเดใส่หำคนตัวนี้ ห่วย นี่เหรียญ
ขอตัว
ขอจังขออย่าง ย้อมผมอยู่ยังค้าขอเงินอยู่ โอ้
นี่เอาเฮ็ด
อ่า
นี่
อยากจะนำนางเอกนะ
อืม อืมไหนมันแดงคือของเงี้ยเนี่ยรถเอา ไป น้องครับ ย้อมผมใส่บุญเอา ย้อมผมใส่บุญ
บุญบ้านเฮามือใด
บุญวันที่สามสิบ
บ่พอดีไปขึ้นตัวดีตัน
เออพอดีไปเอาเงิน เอาเงินมาออกบุญบ่
อ๋อมาไว้ที่เรากินเนาะ
ไว้ ผมบอกแต่สั่งเถอะ วันไปเอาเงินว่า
โอ้ยถือว่าออกบุญน้ำพระเจ้าละ
เออเพิ่นเว้าเหรียญซื้อกับพี่น้องครับว่าหันถามจะเหรียญว่าเจ้าสิไปเอาเงิน
ออกจากร้อยสองร้อยก็พอ
เออเจ้าสิไปเอาเงินมาออกบุญบ่เงินออก
เมื่อกี้ที่ป้าไปวันที่หนึ่งละโอ้วันที่สามสิบละ
แล้วว่า สิเอามาซื้อเราพนะเราเว้าเหรียญซื้อดอก จงไว้แต่สอยดาวเด้อยายเด้อ
ฮะ
จงไว้แต่สอยดาวนั่นไม่เด้อ แนวสอยดาวหลายครั้งได้ปีนี้
อย่าพัดลม
เออเอาหยังก็เอารถ คอยเอาฮอดรถเก๋งไปให้ไปสอยพุ่น เออ อันนี้
อีกิตนะโอ้ลูกอีกิตนะไปให้ใส่บุญกับพระเจ้า
โอ้ไอ้อีน้องบ้าบ้ามีบ่
ที่
อีน้องบ้ามีบ่
เออ
บ้ามี เขาแบบ เป็นเด็กน้อยเนาะ
เอาไปให้ไปวะ
เฮ็ดใส่คือเอาตัวเจ้ามันสิลื่นเก่าอยู่บ่เดี๋ยวนี้ หืม นี่กับเขา เอาไปกินพร้อม อย่ามาถามข่อยบ่เป็นคนเฮ็ดกับเขา รอเบิ่งพี่น้องว่ามันสิ
ทางไหนสิจ้องเงาเลยมั้ยเนาะ
มัน นะ
ทางไหนสิจ้องเงาหรอก
เจ้าสิจงยาวบ่
เออ
จง ยาวไว้
มันจะไปตะเบิ้ง
ให้เฮามีหมองอาศัยบ่
ฮะ
ให้เฮามีหมองอาศัยบ่
บ่ว่าไม่หาเสียหรอก
บ่
ออกได้ถือกระแสหัวโลด
ออกโรงเรียนแถงหัวเลย
เออ
ป้าทุ ตอนเป็นสาวเด้
แต่ผมจะเขาเรื่อง
ตอนเป็นสาวเด้ได้แถหัวบ่
ตะกี้บ่มีถ้าเขาตีตีนี่
บ่เออ
ได้แต่พาดไปเขามันม่วงหมด
เออเจ้าจบปไหน
อ๋อ ฮะ
เจ้าจบปไหน
เอ๊ะ
เจ้าเรียนฮอดปไหน
อ่า ว่าสิ
ปสี่ ไอ้อยู่ห้องผู้ใดป้องก็มู พ่อใหญ่ว่าบ่
ได้แต่บ้านเด้
พ่อใหญ่ว่าบ่ป้องก็มู
เออพูดเดียวกัน
เออ
ว่ายายไผ่ตัวไผ่
เออเออ
ไอ้ไผ่ยาย นี่ละ
มีคนบอกให้ฟังว่าได้เหรียญขี่ใส่ผ้าตอนเป็นนักเรียน มันมีคนบอกให้ข่อยฟังอยู่
เอ๊ะ
มันมีอยู่ละ
<laughs>
พี่น้องครับตอนนี้เพิ่นเสริมสวยใส่บุญ นี่ล่ะเสริมสวยใส่บุญยาย
เอา
มือบ่ละใส่สินกระโปรงแดงๆเด้อ
เออโอ้
อืม
บ่อึดกระโปรง
เฮ้ยคักว่าที่นี่
ต้องใส่กระโปรง
เออ
พอแต่บ่รับตัว
อืม ถามว่าเต้นใส่สายันวันลุงมาร้องเพลงได้ยินบ่
อันนี้เขา สาวกัน
สายันกสิมาร้องเพลงซอย
นี่
ร้องสายเดียวสายศิลป์ ร้องใส่เจ้าโดยเฉพาะเด้
<laughs>
อืม บ้านใกล้กันน่ะบางวันเขาแกงพระคาน่ะ
สิใช้
ลินโชยมาวันตาเป็นลมลมทวนน่ะ
กระโปรงละ
บ้านของเขามีแต่พากันมวน บ้านเฮาสวนกันไปแต่โรงพยาบาล
<laughs>
เราถามอยู่ว่ายายเหรียญสิมาเต้นว่าอาจารย์พะนะว่าว้ายอาจารย์มาร้องเพลงสายเดียวสายศิลป์นี่ยายเหรียญเต้นหน้าห้านนั่นหรอก <laughs> ผู้ใดก็อยากเบิ่งยายเหรียญเด้ ครับพี่น้องครับเพิ่นแวะมาให้ คุณเนื้อเพิ่น ย้อมผมให้ย้อมรอบแรกว่าติด กลับมาตะหนองคายเขามาตรวจสอบแล้วผมเจ้าว่าติด มาที่นี่ติดแน่นอนเจ้าหัวหวานสีเลยแล้วนี่มันเป็นสีม่วงเลยยาย เอาสียังเอารถถอดงามแล้วล่ะ อ่า
นี่ก็เฮ็ดโลด
เอองามเมดมันบ่บัตรฟรี
แต่ไม่เงิน
ของ ของฟรีมักเมด
จ้ะ
เอออุ้ยขนาดเลยจ้าหัวหน้าว่า เอาพี่น้องไว้สำนีนะครับวันชิมหนาบายบายยายเอาบ่ท่านไหนแล้วเด้บายบาย บายบายอย่ามาจ้อง <laughs> ขอเงินนะเออ ถ้าขอน้ำยายเนื้อพุ่น